สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะพาเพื่อนๆไปตัด ทุเรียน ไปทอด ทุเรียนพี่ยักษ์ เดี๋ยวเราจะไปตัดทุเรียนไปทอดกันค่ะ
เลย
ไปตัดทุเรียนไปตัดทุเรียน ตัดทุเรียนไปทอด ค่ะ
ไปนะนาไป
ไป ตัดทุเรียนกัน
มึงนี่กลัวกล้องจริงว่ะ ไปเร็วมาเลย
ไปนาไปเร็วๆ
นาเลย
<laughs>
กลัวกล้องไว้หนา
พุทธมึงไอ้ถอดขันนอกเดี๋ยวโดน
มาเหล็กมันจะจมลง
นี่ สองลูกนี้เราจะตัดไปทอด สองลูกนี้ก็ประมาณเกือบ10 โลอ่ะ หรือ10 กว่าก็ไม่รู้
ตัดลูกแล้วก็ตัดเชือก
โอ้ย
เจ็บ
กินเงาะกัน อร่อย
ล่วง โอ้มัน
ล้มเมื่อวานเนี่ย
นั่นจ้ะ
แกว่งไปฟาดไปฟาดมาก็
เม็ดยิดเยอะ
ฝนมันตกจ้ะ
เม็ดบางๆ
ฝนมัน
ไปตัดทุเรียนต่อ
ลูกนู้นเลย
จับดีๆนะ
โอ้
อุ
ย้เกือบหลุดมือเกือบหลุดมือเลย
ยหนักมาก บอกอยู่ว่ามันหนักมาก
เลยว่ะ
นี่เทียบกับพ่อ
ผิวแดงเลยอ่ะ
จับดีๆนะ
ดีๆนะครับ
<laughs> นี่ อันนี้
นี่ชอบไอ้ภูนี่แหละ
แค่สองลูก
ภูโคตรใหญ่เลย
จะเต็ม แล้วนี่
ดาวถือตะกร้าอยู่
<laughs>
น้ำเต็ม
ต้นมันเล็กมันตัดง่าย
เขาบอก อ๋อ จริงๆอย่างที่มันพูดจริงๆวะ ผมไม่เคยสังเกต
ตัดแล้วน้ำ
นี่ ที่ว่ามันแก่จัดแล้วหนามมัน
มันห่าง
ยุ้มก็หาเนี่ยมันหันเข้าหากันนี่ไหมนี่
มันยุ่งก็หากัน
เออนี่ดูดิ นี่เพิ่งเคยเห็นไม่เคยสังเกตสักที มันบอกกันนะ
รถเต็มเป็นยกหัวนี่
โอ้ลูกเนี้ย ใหญ่มาก โห
ดูมันจะแตกยอด
โอ้
พอ
ลูกนี้ลูกค้าสั่ง
อ้วนคือคออ้วน
ลูกนี้ลูกค้าสั่งเดี๋ยวเอาไปส่งให้ลูกค้า
นู่นต้องขออยู่
เดี๋ยวไปดูค่ะว่า3ต้นเนี้ยเราจะได้กี่โล
30
45
โห
55
55โล
เอามันมาขึ้น
60 กว่า
อ๋อ สุกก็เป็น
60กว่า
60 กว่า อันนั้นก็
ประมาณ
ลองมาชั่งที่ลองมาชั่งที่
65
70
โอ้
15
กิโลตีกลับ
64
ลูก
10 ลูก
อืม
60 กว่าโล อันนี้ลูกค้าสั่ง
7 โล
นี่ลูกค้าสั่ง7 โล
โล120
โลละ120
ดีดี
นี่ อันนี้ทอด นี่ทุเรียนเราจะไปทอด อันนี้ส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่ลูกเล็กๆ น่าย่างมากเลยเนี่ย ดูท่านอนสิ
ช่างช่าง ก่อนไม่เอาเลยนะผมอ่ะพ่อค้าแม่ค้า
นี่อุปกรณ์ปอกทุเรียนเราจะต้องมีถุงมือด้วย
เอาทุเรียนออก
กระสอบเอาทุเรียนออกเอากระสอบมาปู
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากระสอบปู
แต่ว่า
ไข่แตกเลยนี่เหนียวสาว
มันก็ถาม
ใช้แรงเยอะ นี่ ออกมาแล้ว
ยังไงไม่รู้นะ
อุ้ย
ไม่สีเลย
นี่
ดูกระยูเลย
ภูใหญ่มาก ต้องเอาไส้ในออกด้วยนี่ตรงนี้
เวลาทอดแล้วมันจะไหม้ก่อนเขา
เม็ดนิดเดียวเองอะดูดิ
เม็ดแป้วข้างใน
โอ้ย
นั่งตรงนั้นเนี่ย
นี่ ทุเรียนดิบ อร่อย
คนด้วยว่า
อร่อย อร่อย
อ้าว
อร่อยมาก
แต่เนี้ยไอ้ฝั่งเนี้ยปลอดภัยแล้วแต่ไอ้ฝั่งนี้ปลอดภัยแล้ว
ดูแต่ละภูสิคะทุกคน
พื้นที่
ทุเรียนร้านนี้น่ากินไหมเนี่ย ดูจากคนปอก กล้ามเนื้อเป็นมัดๆเห็นไหม น่ากินเหมือนกันแหละเหมือนที่เขาขายข้างทางหุ่นดีๆยืนเฟี้ยวอยู่เหมือนกันเลย
ที่ว่าดาราไอ้ที่ว่าในแบบเอาทุเรียนไปขาย
กล้ามโตๆนี่ก็กล้ามโต เห็นไหม พุงก็โตเช่นกัน
หัวก็ล้าน
พันธุ์นี้หายาก
ลองเก็บเข่งหนูขึ้นมาออกแล้วหนูจะจับยังไงที่นี่ลูก
ดึงดวงออกตุ๊บนะกู ตายห่า
เนี่ยเจาะเหมือนแม่ตรงนี้เนี่ยเจาะตรงนี้เจาะตรงนี้หน่อยแล้วก็ปาดนี่ทิ้งแล้วก็งัดออกมาเหมือนแม่
เรียบร้อย
เรียบร้อยโคนออกแล้ว งานเข้าแล้วไอ้ลูกนี้
นั่นไง
น้ำยังปักคาอยู่เลย
นั่นไงเรียบร้อยเฮ้ยเลือดช่างเลือดช่าง
ก็นี่กูก็ไปให้ออสมัน2 ลูกมาล้านลูก เหลือนั่นก็ทอด ไป เพราะตอนวันนี้ก็เดี๋ยว ให้ทางก้ามันหักหน่อยเงาะให้ตังไปให้ตังไปให้เขา เอา ค้างยังค้างไม่ได้ไอออสบอกว่าถ้าไปได้ไปได้แต่ต้องไปกลับ ต้องให้ค้าง ต่อไปถ้าเช้ามืด ครับตรงเนี้ย โอ้ยตี จะไปสักตี 2หมดแล้ว
ไปได้มายังไงราคา885
นี่นะ ไป
อุ้ย
ตำราน้องเล็ก
มือปักนะฮะ
ดูในสอง
ปูเบลอเลย
ตี 2
เปลือกเต็มเข่งอะ
เสร็จแล้วอันนี้ทุเรียน3ลูกเมื่อกี้นี้ นี่เราปอกแล้ว
หนูเดินไปเอาเขียงให้แม่ที
เอาตรงนี้เลยใช่ปะ
ปอกแล้วได้เท่านี้
จ้ะอ่านตรงนี้เลย
เรามาถึงวิธีการหั่น แล้วค่ะ ต้องเอาเม็ด ออกก่อน เอาเม็ดออกก่อน มีอุปกรณ์การหั่นมีมีดมีเขียงมีกระด้ง
เออ
อะไร
เออทำไมเออทำไมเออน้อยเออเนาะ
คมไหม
ไป
เออ
คมไหม
เดี๋ยวมันร้อน
ดูนู่น คมไหม
โอ้ยดูเม็ดดิ
โอ้โหแล้วมันหนัง
ไม่ก็โห
ปรับปรุงทำอะไรตรงไหนนะเอ๊ะวันนี้วันอาทิตย์เราไม่น่าใช่นะ
บนเนี่ย อันนี้ก็เหลือ
กระบวนการ
หั่นเสร็จแล้ว
ทอด
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน
หนูหยิบนู่นมาเทแล้วเอาอีนั่นให้แม่ที เก็บอะไรแม่ เก็บขี้ อ๋อเก็บขี้หนูเหรอ ใส่ตะกร้าแล้วใส่ถุงเล็กๆ
นี่
จริงๆ
เอามาพักน้ำมันไว้ก่อน ให้น้ำมันมันไหลลงข้างล่าง ให้มันสะเด็ดน้ำมัน
ไหนก็ว่าคำว่าลูกของแม่ก็เห็น คนอื่นไม่รู้นะ พูดตรงๆกับเอ็นขอเลี้ยงแม่เลี้ยงคนอื่นแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะแม่มันมาก เดี๋ยวที่นี่ก็มาเหลืองขนาดนี้กำลังดีเหลืองขนาดนี้กำลัง ยืนไม่ค่อยได้ไงเองนั่นก็เลยไม่ค่อยพอใจกัน ใจคิด
แกก็รู้ว่าใครเป็นยังไง แล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เขาใส่เสื้อลงเสื้อไม่เน่าวะ
เดี๋ยวเราโรยเกลือด้วย เรียบร้อยค่ะ ทุเรียนทอด ทุเรียนทอด
เดี๋ยวแพ็คใส่ถ้วยใส่กระติกใส่ เม็ดเอ็ม มันเอ็มมีเม็ดเต็มอยู่แค่สองลูก
ใส่ถุง ใส่ถุง หมดกินทุเรียน ได้6ถุง 1 2 3 4 5 6 6ถุง เรียบร้อย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับทุเรียนทอดของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วิถีเด็กบ้านสวนจะมาขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ